สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวถ้ำกันนะคะ จะบอกว่าสวยมากแค่ทางเข้าก็แบบ วิวทะเลสาบทูนนะคะ สวยมากเราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู่น เห็นไหม เห็นได้ในรูปภาพมานานแล้วอยากมาเจอของจริง ได้มาแล้วค่ะวันนี้เดี๋ยวไปข้างในกันค่ะ ทางขึ้นมาก็จะชันหน่อยนะ ก็จะแบบว่าเดินซิกแซกขึ้นมาเลยนะคะ นี่ เห็นไหมที่คนที่เขาเดินขึ้นเดินลงกันนะคะ ธรรมชาติสุดๆค่ะมา เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ด้านในนู้นกันนะคะ แล้วเราก็จะไปซื้อตั๋ว เข้าไปในถ้ำกันค่ะฝรั่งดิฉันเสื้อสีฟ้านะคะ หอบแหกๆโอ้ เป็นตาดีโตนคัก เขามีสนามเด็กเล่นให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครพาเด็กๆมาเนาะ วิวนี่คือแบบ ไม่ต้องบรรยายเลยค่ะทุกคน ตรงนี้มีร้านอาหารด้วยนะคะ คือแบบวิวสวยมาก ตอนนี้นะคะเราก็ได้บัตรมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ 2คนนะคะ 34 ฟรังก์นะคะทุกคน ว้าว อันนี้คือทางเข้านะคะ ดูสิ เธอ มันสวยอะมันดูอลังการดีนะคะ ห้ามเอาอาหารนะคะ ห้ามจับ ห้ามเครื่องดื่ม ห้ามดูดบุหรี่ ฮึ เฮ้ ว้าว อันนี้คือทางเข้าถ้ำนะคะ เย็นๆนะคะ ไม่ถึงกับหนาวเนาะ Nice not too cold or maybe not yet <laughs> ได้ยินเสียงน้ำด้วยนะคะทุกคน ว้าว
Here you are, huh?
Yes.
Oh, that's the exit.
อ๋ อทางลงไปทางออกนะคะ ตรงนี้ อู้เย็นนะคะ เข้ามาข้างในนี้เย็นแล้วนะคะทุกคน แต่สวย Look at this. ว้าว สวยค่ะสวย ถ้าถ่ายรูปกับมือถือนี่น่าจะสวยนะคะ ว้าว มีหินย้อยด้วยนะคะ จากการที่น้ำมันหยดเนาะเหมือนบ้านเราเลยค่ะ สวยอะ่ะ ดูฝั่งนั้นนะคะ ดูหิน หินมันย้อยลงมานะน้ำมันย้อยลงมา มันเป็นบันไดขึ้นไปนะคะทุกคน มันเป็นทางค่อนข้างแคบนะ คนก็เดินสวนกันเอานะ ไม่ต้องเติมแต่ง music เลยนะคะ คือได้ยินเสียงน้ำนะคะไหล มันสบายหูมากค่ะทุกคน มองไม่เห็นหน้าเราเลยอะว้าว
Like a dick.
<laughs> Baby คนก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ คนสวิตนี่เขาเก่งแบบเรื่องขุดขุดเจาะเจาะคนมากเลยนะคะ ตามถ้ำตามอะไรอย่างเงี้ยดูสิทำให้เป็นสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะคะ สวยมากค่ะ ติดไฟอะไรอย่างเงี้ย ว้าว ตรงนี้เป็นเหมือนธารน้ำเลยค่ะ มาอีกมุมหนึ่งนะคะ น้ำใสมาก มีคนโยนเหรียญไปด้วยนะคะ อาจจะแบบว่าขอพรอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้ว้าว ว้าว เราเห็นรอยเขียนแบบชื่อตามผนังอะไรเงี้ย ที่จริงเราว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นปะ คือธรรมชาติมันก็อยู่ของมันดีๆ เขาทำให้เข้ามาเที่ยวแล้วยังจะมา เขียนชื่อนะคะ แล้วก็เขียนปีที่ตัวเองมามันไม่ใช่อ่ะ ทุกๆคนสวยมากเลย ว้าว Wow!
You know how that happens?
Then from the water drop.
The drop and it have a little bit scale in it and always stay a little bit.
Uh-huh. Uh-huh. Amazing. Water with the water reflect. Yeah. โอ้ว้าว ว้าว คิดดูว่า เราคิดว่าสมัยก่อนอะน้ำน่าจะไหลผ่านตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็น แบบรอยแซะ หินจนแบบว่าเป็นลายอะสวยมาก แต่ว่า เขาก็คงมาทำทางนะคะ เพิ่ม ดูสิ ความน้ำมันแซะหินนะคะ ให้เป็นร่องกลางภูเขา สวยมากค่ะทุกคน ข้างในนี้ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ทุกคนคือแบบ เห็นไหม <laughs> เราเดินเข้ามาค่อนข้างไกลอยู่พอสมควรได้ยินเสียงน้ำตกด้วยค่ะทุกคน อาจจะเป็นไฮไลท์ของงานนี้ก็ได้นะคะ ว้าว ว้าว ทุกคนมันสวยมาก ธรรมชาติเขาสร้างแล้วก็มนุษย์ก็ทำขึ้นมาให้ อ่ะ Ende yes มาถึงจุดทางตันแล้วนะคะ ต้องกลับไปแล้วค่ะ ว้าว โอเคก็ ว้าว ตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านอาหารนะคะทุกคน แต่โต๊ะเต็มหมดหรอว่า คือตรงนี้คือวิวดีมาก ตรงนี้ก็ได้อยู่นะ เดินลงไปตรงนี้ได้นะคะทุกคน ว้าว เราก็ออกมาจากถ้ำแล้วนะคะ ดูบริเวณด้านนอกนะ คือสวยมาก ตรงนี้นะคะ เดินลงมาข้างล่างนะ เขาจะเป็นมิวเซียมนะคะ แล้วก็จะมีร้านสะดวกซื้อร้านขายของฝากนะคะ เพื่อนๆก็ซื้อไอติมซื้อขนมนะคะ มานั่งกินแล้วก็นี่นะคะ แล้วก็ชมวิวทะเลสาบทูนได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่นั่งร้านอาหารข้างบนเนาะวิวก็ไม่แพ้กันนะคะทุกคนวิวแบบนี้เลยค่ะ วันนี้อากาศดีมากเราโชคดีกับอากาศมากค่ะ ด้านบนก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะนั่งแบบริมตรงแบบตรงกลางเลยเนาะ ต้องจองโต๊ะก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าเดินเข้าไปชมพระ ถ้ำนะคะ จองไว้ก่อนเลยก็ได้นะคะ เห็นไหมตรง3ช่องตรงนั้นคือแบบวิวเลิศมากค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะหลีก็กลับมาที่รถแล้วนะคะ เพราะว่า คือโชคดีมากเลยนะ ตอนที่เรามาเที่ยวใช่ไหมเราเอาสกูตเตอร์ติดรถไว้ตลอดเวลาเลยนะคะ เวลาเราขับไปไหนถ้าเกิดบางทีไม่มีที่จอดรถอะไรเงี้ยเราก็จะขับออกไปอีก คือแบบเราโคตรโชคดีอ่ะคือ ที่เอาสกูตเตอร์มาเพราะว่าตรงที่เราจะไปตรงที่เราไปมาเมื่อกี้เนาะ คือถ้าเดินไปก็แบบเป็นกิโลกว่าเกือบ2กิโลได้เลยนะเป็นกิโลได้เลยนะคะ แต่ทีนี้คือแบบที่จอดรถมันเต็มไงเราก็เลยต้องขับออกมาจอดเนี่ยตามไหลทางอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆเลยเนาะ ก็ถือเป็นความโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่เอาสกูตเตอร์ติดมาก็ไม่งั้นก็เดินไกลอะค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูระยะทางจากตรงที่เราจอดรถนะคะ ไปยังตรงที่เราไปสถานที่เมื่อกี้มานะ
Gestern
อือฮึ นี่นะคะ ตรงที่เรามาตรงนี้เป็นที่จอดนะแต่เต็มนะคะ เมื่อเช้าเราก็เลยต้องไปนู่นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นที่จอดอีกที่หนึ่งอะเต็มเหมือนกันค่ะ ใครมาได้จอดนี่ต้องมาเช้าๆเลยนะคะ นี่นะคะ สถานที่ที่ เราเพิ่งไปมานะคะทุกคน โอ้